ในดินแดนที่หมอกควันเคยบดบังยอดภูผา ตำนานบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ นี่คือเรื่องราวของเหล่าผู้พิทักษ์กาสะลองที่ลุกขึ้นมาสู้กับปีศาจร้ายแห่งยุคสมัย ฟังดูแล้วเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของนิทานเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าปีศาจที่ตื่นขึ้นมาจากกองไฟเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่แค่ในหน้าหนังสือนะครับ แต่มันคือวิกฤตที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็กำลังคุกคามลมหายใจของผู้คนอยู่ ใช่แล้วครับ ปีศาจตนนี้มันมีตัวตนอยู่จริง ในรูปแบบของมลพิษทางอากาศที่เข้าโจมตีเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของธรรมชาติ ลองนึกภาพตามนะครับ จากดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้เขียวขจี มีส้มสายน้ำผึ้งรสหวานเลื่องชื่อ กลับถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกควันสีเทาทึบ จนยอดดอยทั้งสามที่เคยเห็นชัดๆ เนี่ย หายหลับไปกับตาเลย พืชผลต่างๆ ก็พากันเหี่ยวเฉา เนี่ยแหละครับ คือพลังทำลายล้างของเจ้าปีศาจหมอกควัน หรือที่เราเรียกกันว่าวิกฤตฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง แต่ว่านะครับเมื่อมีปีศาจก็ย่อมต้องมีผู้กล้า และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการถือกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ครับ ตามตำนานเนี่ยปราชญ์ชาวบ้านได้ทำนายเอาไว้ ซึ่งคำทำนายนี้แหละครับ ที่จุดประกายการผจญภัยครั้งสำคัญขึ้น เป็นภารกิจที่ต้องออกรวบรวมองค์ความรู้ที่กระจัดกระจายไป ซึ่งไอ้เจ้าพลังปัญญาทั้ง 8 ที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วก็คือแนวคิดเรื่องพหุปัญญา ที่เชื่อว่าคนเราแต่ละคนมีความถนัด และความฉลาดที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ ขบวนการผู้พิทักษ์กาสะลอง คือชื่อของโครงการที่เชื่อว่า เด็กทุกคนมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันซ่อนอยู่ และพลังเหล่านั้นล่ะครับ ที่สามารถนำมารวมกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกๆนะครับ แต่มันคือการนำความรู้จากในห้องเรียนมาปรับใช้กับภารกิจจริง ๆ เลย จะเห็นได้เลยว่าทุกวิชาที่เราเรียนกันมาตั้งแต่วิทยาศาสตร์ ไปจนถึงศิลปะ ล้วนกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ทั้งนั้น เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปติดตามการเดินทางของเหล่าผู้พิทักษ์ตัวน้อย ผ่านบททดสอบทั้ง 5 ภารกิจด้วยกัน และนี่ก็คือแผนที่การเดินทางสู่การเป็นผู้พิทักษ์ครับ แต่ละด่านก็จะประกอบไปด้วยภารกิจสำคัญ ที่จะดึงพลังปัญญาในแต่ละด้านของน้องๆ ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย ภารกิจแรกเลยคือการใช้พลังแห่งภาษาครับ น้องๆ จะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาถิ่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไฟป่า แล้วเปลี่ยนข้อมูลเหล่านั้นให้กลายเป็นคำขวัญที่ทรงพลัง เข้าถึงอารมณ์ของผู้คน เพื่อปลุกจิตสำนึก ให้ทุกคนหันกลับมารักบ้านเกิดของตัวเอง พอมาถึงภารกิจที่ 2 พลังแห่งภาษาจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังของตัวเลขและเหตุผลครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการจะเอาชนะปีศาจได้ มันต้องใช้ข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเข้าสู้ น้องๆ ก็เลยต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลกัน และนี่คือผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนมาก การคำนวณมันแสดงให้เห็นเลยครับว่า การนำใบส้มมาทำปุ๋ยหมักเนี่ย มันสร้างกำไรได้จริง ๆ นะ ในขณะที่การเผาทิ้งมีแต่ต้นทุนและความเสียหายล้วนๆ นี่แหละครับ คือการใช้ตรรกะและข้อมูลเพื่อเอาชนะปีศาจอย่างแท้จริง มาถึงภารกิจที่ 3 เหล่าผู้พิทักษ์ของเราจะกลายเป็นนักวางแผนยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับ พวกเขาต้องใช้พลังปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ หรือความสามารถในการมองเห็นภาพ และความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ มาวิเคราะห์แผนที่ดาวเทียมของอำเภอฝาง แล้วผลที่ได้คืออะไรนะเหรอครับ โอ้โห น้องๆสามารถระบุจุดเสี่ยงได้ ออกแบบแนวป้องกัน แล้วยังสร้างสรรค์โลโก้ของทีมขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอีกด้วย นี่มันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนข้อมูลที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ แล้วก็ยังเปลี่ยนไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยครับ หลังจากใช้ตรรกะและการวางแผนมาอย่างเข้มข้นแล้ว ภารกิจที่ 4 จะปลดปล่อยพลังแห่งศิลปะการแสดงออกมาครับ เป็นการใช้ดนตรีและการเคลื่อนไหวของร่างกายมาสื่อสารเรื่องราวแทน กระบวนการสร้างสรรค์ของพวกเขานี้น่าทึ่งมากเลยนะครับ เริ่มจากการฟังเพื่อแยกแยะเสียง สร้างจังหวะของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ออกแบบท่าเต้นที่สื่อความหมาย ก่อนจะจบลงที่การแสดงกลุ่มที่ออกมาทรงพลังมากๆ นี่คือการใช้ปัญญาด้านดนตรีและร่างกาย เพื่อบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้และฟื้นฟูได้อย่างยอดเยี่ยมเลย และแล้วการเดินทางก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่ซึ่งวีรบุรุษตัวจริงจะถือกำเนิดขึ้นจากคำมั่นสัญญา จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ภารกิจสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่การลงมือทำอะไรที่อยู่ภายนอก แต่เป็นการสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจของตัวเอง เป็นการเปลี่ยนจากการกระทำไปสู่การตระหนักรู้อย่างแท้จริง นี่เป็นตัวอย่างคำมั่นสัญญาที่น่าประทับใจมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าเด็กๆ ไม่เพียงแต่ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ นะครับ แต่ยังค้นพบด้วยว่าพลังปัญญาเฉพาะตัวของพวกเขานั้น จะนำไปใช้เพื่อส่วนรวมได้อย่างไร และนี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้เป็นแค่นักเรียนอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์อย่างเต็มตัว และทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่สวยงามมากครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงแก่นความคิดที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนมุมมองเลยครับ จากเมืองเผาที่มองเศษใบไม้เป็นแค่ขยะที่ต้องกำจัดทิ้งไป ให้กลายมาเป็นเมืองเพาะที่มองเห็นคุณค่า แล้วก็เปลี่ยนสิ่งเหล่านั้น ให้กลายเป็นการบ่มเพาะสิ่งใหม่ ๆ ให้เติบโตขึ้นมาแทนที่ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของผู้พิทักษ์กาสะลอง ได้มอบบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ ให้กับเราครับ ไม่ใช่แค่พลังของการเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจนะ แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่า เด็กทุกคนมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นนี่เอง ที่เป็นรากฐานของนวัตกรรมที่ยั่งยืนที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคน ได้กลับไปขบคิดกันครับ ว่าในชุมชนของเรามีปีศาจยุคใหม่ตนไหนที่เราต้องเผชิญอยู่บ้าง แล้วเราจะสามารถสร้างตำนานของผู้พิทักษ์ในแบบฉบับของเราเองขึ้นมาได้อย่างไร